ไอร์แลนด์กำลังขับเคลื่อนไปสู่สังคมรถยนต์ไฟฟ้า โดยยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์จีนพุ่งสูงขึ้น เพื่อตอบโจทย์ด้านสิ่งแวดล้อมและค่าครองชีพ การเปลี่ยนจากรถยนต์เบนซินไปสู่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังขยายวงมากขึ้น ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้ายังประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวกว่าครึ่ง ขณะที่รัฐบาลไอร์แลนด์มีมาตรการสนับสนุนผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า ผู้อาศัยใน กรุงดับลินเมืองหลวงของไอร์แลนด์บอกว่า
Atto 3 or an electric car in general is
เพิ่งเปลี่ยนมาใช้รถยนต์
much less than a petrol or diesel car.
ไฟฟ้าซึ่งมีค่าใช้จ่ายถูกกว่า ค่าใช้จ่ายสำหรับรถ BYD ATTO 3 น้อยกว่ารถยนต์เบนซินหรือดีเซลมาก
Decided to move to electric, mainly costs, running costs, it's a good bit cheaper.
รัฐบาลไอร์แลนด์มีแผนด้าน คุณภาพอากาศ โดยตั้งเป้าว่าภายในปี
The
2030 จะมีรถยนต์ไฟฟ้า 850,000 คันบนถนน โดยรัฐบาลสนับสนุนเงินประมาณ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 140,000 บาทสำหรับผู้ซื้อรถยนต์ไฟฟ้า การเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของค่าย BYD ของจีนในตลาดไอร์แลนด์ทำให้เกิดการแข่งขันอย่างมีนัยสำคัญกับค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่างเทสลาและค่ายรถยุโรปอย่างเลโน เฟียส และซีตรอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมระบุว่ารัฐบาลจะสร้างสถานีชาร์จให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ขณะที่
1,000 electric cars on Irish roads.
กรรมการผู้ จัดการของ MSL Motor Group บริษัทผู้จัดจำหน่ายรถ
The target is 175 by the end of 2025, 175,000.
BYD มองว่าขณะนี้มีรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า 100,000 คันบนถนนในไอร์แลนด์
The target by 2030 is 850,000 electric cars.
โดย BYD ตั้งเป้าว่าปีนี้จะมีส่วนแบ่งการตลาด 25% การขับเคลื่อนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าของไอร์แลนด์ถือเป็นก้าวสำคัญไปสู่อนาคตของถนนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
At the moment.